สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันเป็นประจำนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับเข้าใจไม้เข้าใจคุณต้องนึกถึงช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยเพชรเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับพอดีเนี่ยนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะครับเพชรเนี่ยเพิ่ง F เจ้าตัว นางไหมมาเพื่อนๆนะครับบอนสีนางไหมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบอนสีนะครับเก่าไม้เก่าตัวหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนางไหมหรือว่าพระนครนะครับเพชรก็มีพระนครแต่ตัวนี้นะครับที่เพชรจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยคือหลังจากที่เพชร F ตัวนะครับเจ้านางไหมมาแล้วเนี่ยนะครับเพชรก็ไม่ได้รื้อคือปกติเนี่ยเราได้มาเนี่ยเราต้องรื้อดูก่อนนะเพราะว่าอันเนี้ยเจ้านี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นไม้หัวที่ยังไม่เคยรื้อมาเลยนะครับก็คือต้นนี้นะครับเจ้านางไหมต้นนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมารื้อหัวของเขากันนะครับถ้าสมมุติว่าเขามีหัวใหญ่เนี่ยเพชรก็จะผ่านะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับเจ้าบอนสีนางไหมของเรานะครับให้ได้จำนวนมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคราวที่แล้วเนี่ยก็โดนทีนึงแล้วในส่วนของพระนครเนาะบอกว่าเป็นหัวเหมือนกันแต่ทำไปทำมากลายเป็นจอมนะครับได้มาจุ้ยหนึ่งนะครับติดโคนอยู่นิดนึงก็ไม่สามารถที่จะแยกขยายพันธุ์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะโดนอีกหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้านางไหมต้นนี้นะครับแต่อันนี้เขามีลูกด้วยนะที่เพชรมั่นใจหน่อยนึงเนี่ยนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าให้ดีเนี่ยในการตัดสินใจเลือกซื้อเนี่ยเพื่อนๆก็ควรที่จะเลือกซื้อจากเจ้าที่มีเครดิตหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นกันเองหรือว่าเจ้าที่น่าเชื่อถือได้เนาะเพราะไอ้พวกนี้มันสังเกตได้ยากครับไม่ว่าจะเป็นหัวบอนไม่ว่าจะเป็น ต้นแม้แต่ต้นบอนเนี่ยที่เราเห็นต้นโตๆเนี่ยนะครับเรายังไม่สามารถรู้ได้เลยสายที่จะทำจำนวนเนี่ยต้องสังเกตดีๆนะครับเผื่อแบบอาจจะโดนหลอกมาเป็นจอมได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็นะครับเสียเงินเสียทองเปล่าๆเพราะพวกนี้ถ้ามีหัวเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับดังนั้นก็ต้องซื้อจากเจ้าที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับแต่กันนั้นแหละเพชรก็ไม่ไว้ใจอันนี้นะครับถ้ามีหัวเดี๋ยวเพชรจะขยายนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปในการผ่าหัวนางไหมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามารื้อก่อนกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเพชรพาเพื่อนๆมารื้อกันเลยนะครับว่า <coughs> นางไหมที่บอกว่าเป็นหัวเนี่ยนะครับมันจะเป็นหัวจริงหรือเปล่ากลัวว่ามันจะมาเป็นจอมนะครับเหมือนคราวที่แล้วในส่วนของพระนครเดี๋ยวเพชรขอก้มกล้องนะครับเพื่อนๆนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่ากล้องเบี้ยวหรือเปล่าเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ ชัวร์ เพชรกลัวว่าพอไม้กำลังแบบเป็นสายดังๆอ่ะเพื่อนๆนะครับกลัวว่าเจ้าของเนี่ยเขาจะพยายามแยกไงนะครับแล้วก็ส่วนมากพอแยกไปแยกมาเนี่ยได้มาเนี่ยไม่ค่อยอันนี้ก็ถือว่า ได้โอกาสด้วยเพื่อนๆนะครับถึงมันจะไม่มีหัวให้เราผ่านะครับแต่เพชรเนี่ยส่วนมากแล้วพอได้พืชพวกได้ต้นบอนสีหรือว่าไม้อื่นมาเนี่ยนะครับใหม่ๆเนี่ยเพชรจะเปลี่ยนเป็นวัสดุปลูกของสูตรของเพชรหมดเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเขาไว้นานหรือยังเหมือนกับอันนี้นะครับดินปลูกของเขาเนี่ยแข็งมากๆเลยเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับเพชรก็จะผสมวัสดุปลูกใหม่ในสูตรของเพชรเองนะครับใช้ในการปลูกก็ถือว่าถ้าไม่มีหัวก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนดินให้เขาก็แล้วกันเนาะนะครับ แต่เพื่อนๆครับรู้สึกว่า ข้างใต้เนี่ย จะเป็นเปลือกมะพร้าว ที่ค่อนข้างจะดูใหม่มากครับเพื่อนๆอันนี้น่ากลัวมากๆนะครับกลัวว่ามันจะเป็นแขนงที่เขาขยายมาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆดู ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับก็ น่าได้ลุ้นแล้วแหละเพื่อนๆครับ มาดูกันครับเพื่อนๆลุ้นไปพร้อมๆกัน รากใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้หัวอะไรเอ่ยเนี่ย นึกว่าหัวครับเพื่อนๆไม่ใช่หัวเป็นหิน ใกล้เจอแล้วครับเพื่อนๆใกล้เจอหัวละ แต่รู้สึกว่าหัวเขาไม่ใหญ่อะเพื่อนๆหัวเล็กมากๆ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เห็นแล้วครับเห็นเป็นหัวละ แต่ค่อนข้างจะเล็กแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆนะครับสรุปว่ารอบนี้ไม่ได้โดนหลอกนะครับเป็นหัวบอนจริงๆครับเพื่อนๆนะครับแต่เขาก็มีรอยนั่นแหละเพื่อนๆรอยแซะออกจากต้นแม่ของเขานะครับเพื่อนๆก็ดูส่วนนี้นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นชัดเปล่านะครับแต่น่าจะใช้เวลานานแล้วครับเขาก็สร้างตัว นะครับหัวของเขาใหม่แล้วก็ถือว่าหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะโตอยู่นะเพื่อนๆนะครับก็ถือว่า ดีนะเราไม่ได้โดนหลอกเหมือนคราวที่แล้วนะครับก็ถือว่า โอเคครับอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเพชรเนี่ยจะซ้อเอาตรงนี้ออกนะครับแต่อันนี้ก็ แค่คลิปนี้เพชรแค่ทำคลิปมารื้อนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเพชรจะชวนเพื่อนๆนะครับมาผ่าหัวบอนสีเจ้านางไหมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอว่างนิดนึงพอดีเดี๋ยวติดธุระด่วนนะครับอันนี้คลิปนี้เพชรแค่พาเพื่อนๆนะครับมารื้อเจ้าหัวบอนสีนะครับนางไหมเนาะก็โอเคครับคลิปนี้ไม่โดนหลอกนะเพื่อนๆนะครับดู ค่อนข้างจะเป็นหัวอันนี้หัวแม่โป้ง นะครับ ขนาดของหัวแม่โป้งก็ใหญ่กว่าหัวแม่โป้ง หน่อยนึงนะครับใหญ่กว่าหัวแม่โป้งเพชรหน่อยนึง <coughs> นะครับก็สวยงามนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์สวยสมบูรณ์นะครับ อ๋อเนี่ยเพื่อนๆอันนี้แยกได้ครับ อันนี้รู้สึกว่าเป็นต้น เล็กของเขาที่เป็นแง่งของเขาอยู่แล้ว นะครับ ว้าว เนี่ยเพื่อนดู นี่ครับเพื่อนๆนะครับอันนี้รอยเขาแบบซ้อออกมาแล้วมันติดอยู่นิดนึง นะครับ ก็ถือว่าเราเนี่ยมีต้นเล็กงอกออกมาแต่บางทีเนี่ยต้นเล็กเพชรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ตัวนี้ มันไม่ได้ติดกับหัวอันนี้ครับตอนแรกนึกว่ามันติดกันนะครับมันไม่ได้ติดนะเพื่อนๆ ดู แต่มันก็ลักษณะเหมือนนางไหมนะเพื่อนๆนะครับน่าจะใช่มั้ง นะครับก็ไว้ก่อนนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโขดที่สวยสมบูรณ์ ครับโอเคครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับถ้าสมมุติว่าได้บอนสีหรือเอฟบอนสีมาใหม่เนาะนะครับไม่ว่าเขาจะบอกว่าเป็นหัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นจอมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆควรที่จะรื้อดูก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะโดนหลอกได้นะครับในวงการบอนสีตอนนี้เนื่องจากไม้เขาดังจริงๆนะครับ ก็มีพวกมิจฉาชีพอะไรเยอะแยะมากมายก็เพชรก็เจอมาเยอะเพื่อนๆนะครับก็ฝากนะครับเพื่อนๆเนี่ยพิจารณาสังเกตดีๆก่อน F ทุกครั้งนะครับอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่างๆได้นะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้สมบูรณ์นะเพื่อนๆนะครับได้ไม้ดีมาแบบไม่โดนหลอกนะครับก็ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จยิ้มได้แล้วนะครับไม่โดนหลอกแล้วก็ถือว่าไม้มีความสมบูรณ์มากๆนะครับดูเลย จริงๆอะเพชรต้องมองกล้องฝั่งนี้ดิ นะครับเพราะว่า นะครับกล้องมันจะอยู่ทางมุมนี้ โอเคครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรดีๆให้เพื่อนๆรับชมต่อไปเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ